ลุงวัย 70 ขโมยไส้กรอก 15 กิโลกรัม เอาไปแลกเหล้าขาวอ้างต้องกินทุกวัน3เวลาเดี๋ยวไม่มีแรงอยู่ไม่ได้ วันนี้ 25 กันยายน 67 พันตำรวจโทติรัตน์ ตรินเตชะรองผู้กำกับสสสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดพันตำรวจตรีดิลกลาศิลาสสสสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดพันตำรวจตรีถาปนพงษ์พึ่งมีสฟจรสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดได้จับกุมตัวนายวิชัยเจริญสุขอายุ 70 ปีพร้อมของกลาง คือ 1. เสื้อยืดโปโลจำนวน1ตัว สวมใส่ขณะก่อเหตุ 2. ไส้กรอกยี่ห้อแหลมทองน้ำหนักถุงละ 1 กิโลกรัม จำนวน 5 ถุง 3. ไส้กรอกยี่ห้อเบทาโก้น้ำหนักถุงละ 1 กิโลกรัม จำนวน 2 ถุง จับกุมตัวได้ที่ริมถนนภายในซอยประเสริฐอิสลาม 1 ม.3 ตำบลตลาดอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนายวิชัยหรือลุงชัยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าตนรับว่าก่อเหตุจริงตามคลิปวงจรปิดวันก่อเหตุได้ดื่มเหล้าขาวมาก่อนก่อเหตุตนทำอาชีพเก็บขวดเก็บหัวปลาแซลมอนขายไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งตนจะเดินเร่ร่อนเก็บขวดอยู่แถวถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดทำแบบนี้ทุกวันประมาณ 40 ปีซึ่งวันเกิดเหตุขณะตนมาถึงที่เกิดเหตุบริเวณร้านนายตรีลูกชิ้นปิ้งสาขาเลี่ยงเมืองปากเกร็ดตนเมาได้ก่อเหตุขโมยไส้กรอก 15 ถุงแล้วเดินหนีสาเหตุที่ทำไปเพราะจะนำของที่ขโมยไปแลกเหล้ากินหากไม่ได้กินเหล้าก็จะมีอาการเกร็งไม่มีแรงอยู่ไม่ได้ ต้องกินทุกวัน3เวลาจะกินช่วงเช้าหลังตื่นนอนช่วงเย็นและกลางคืนก่อนนอนหากไม่ได้กินก็จะไม่มีแรงทำงานใช้ชีวิตไม่ได้สุดท้ายขอโทษผู้เสียหายยอมรับว่าก่อเหตุครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นและรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกด้านนางสาวกัญจันชวีอินอายุ 45 ปีเจ้าของร้านนายตรีลูกชิ้นปิ้งสาขาเลี่ยงเมืองปากเกร็ดผู้เสียหายเปิดเผยว่าโดยปกติแล้วทางซัพพลายของร้านตนจะมาส่งของกลางคืนจะเป็นช่วงหลังเที่ยงคืนเอาของทุกรอบที่ตนสั่งอยู่แล้วแต่การสั่งของรอบนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตนได้ตรวจสอบนับของปรากฏว่าของหายไปประมาณ 15 กิโลกรัมจึงมาย้อนดูกล้องวงจรปิดพบว่าช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกาได้มีคนร้ายเป็นลุงได้เดินเท้าเข้ามาจากริมถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดแล้วมาเปิดที่เก็บของหน้าร้านตนจากนั้นได้หิ้วไส้กรอกจำนวน 15 กิโลกรัม เดินหลบหนีไป ในเวลาต่อมาตนจึงเดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ปากเกร็ดแต่ปรากฏว่าผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้โทรแจ้งตนว่าจับผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้แล้วตนรู้สึกตกใจและดีใจมากเพราะตำรวจทำงานรวดเร็วยังผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นตนอยากขอบคุณตำรวจทุกข้อที่จับกุมคนร้ายได้ทั้งที่มูลค่าความเสียหายตนไม่เยอะก็ตามส่วนของกลางตนได้ไม่ครบเพราะทางผู้ต้องหาได้เอาไปแลกเหล้าดื่มจากการพูดคุยกับผู้ต้องหาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เบื้องต้นก็ได้ไหว้ขอโทษตนและบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกโดยหลังจากนี้ตนจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นโดยไม่นำของไว้หน้าร้านอีกหรืออาจจะเป็นการล็อกแม่กุญแจเพื่อป้องกันเหตุ